สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 12 กันยายน 2565 ครับ ทุกท่านครับเข้าสู่สัปดาห์ที่ 2 ของการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐแล้วนะครับ หลายท่านที่ลงทะเบียนไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าหลังจากนี้ไปเราจะต้องติดตามผลกี่รอบนะครับ ซึ่งจะขอแจ้งก่อนนะครับว่าไม่ได้มีการประกาศผลรอบเดียวนะครับ มีการประกาศผลย่อยๆถึง 3 รอบ แล้วก็สถานะที่เราจะต้องติดตามนั้นมีถึง 7 สถานะด้วยกันนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะต้องติดตามผลอย่างไร แล้วต้องทำอะไรต่อบ้าง ส่วนท่านใดที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ ก็จริงๆคลิปก่อนหน้านี้มีการอธิบายไว้ค่อนข้างละเอียดแล้วนะครับ เกี่ยวกับขั้นตอนการลงทะเบียนนะครับ วันนี้ก็จะมาทบทวนเรื่องของการตัดสินว่ามีหรือไม่มีครอบครัวอีกสักรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าใครทราบแล้วว่าตัวเองมีหรือไม่มีครอบครัวเนี่ยจะได้ไปเลือกวิธีในการลงทะเบียนถูกนะครับ แล้วก็หลายท่านนะครับมีคำถามว่า ข้อมูลที่เราลงทะเบียนไปเนี่ย เขาเอาไปทำอะไรบ้างนะครับ รัฐบาลรู้ได้ยังไงนะครับว่าเรารายได้เท่าไหร่ วันนี้ผมก็จะมาไขข้อข้องใจด้วยว่าข้อมูลที่เรากรอกไปเนี่ยนะครับเขาเอาไปตรวจสอบกันที่ไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะครับ เริ่มที่เรื่องแรกก่อนนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้ไปลงทะเบียน หรือกำลังจะพาญาตินะครับคนในครอบครัวไปลงทะเบียนเนี่ยอย่างแรกก็ต้องทราบสถานะนะครับของการที่เราจะลงทะเบียนก่อนว่าเราเป็นคนที่มีหรือไม่มีครอบครัวนะครับ ซึ่งอธิบายไป เกือบทุกคลิปก่อนหน้านี้เลยนะครับ ฉะนั้นแล้วคลิปนี้ก็คงจะฝากนะครับแผนผังนี้เอาไว้นะครับ วิธีการดูแผนผังนี้จะสามารถตัดสินได้เลยว่า เราซึ่งกำลังจะลงทะเบียนเนี่ยหรือ ญาติเราที่กำลังจะพาไปลงทะเบียนเนี่ยถือว่ามีหรือไม่มีครอบครัวเนี่ยดูแผนผังนี้จะตอบได้เลยนะครับ ผู้หญิงดูด้านซ้าย ผู้ชายดูด้านขวานะครับ แล้วก็ตอบคำถามจากข้างบนลงล่างนะครับ ถ้าหากว่าจดทะเบียนสมรสก็ดูช่องจดทะเบียนสมรสแล้วก็ลงมาข้างล่างนะครับ คู่สมรสยังมีชีวิตและไม่ได้หย่าสมมติผู้หญิงนะครับ ก็แปลว่ามีครอบครัวเลยแบบนี้เป็นต้นนะครับ ก็ต้องขออธิบายความหมายก่อนว่าคำว่าเป็นม่ายแปลว่าเดิมจดทะเบียนสมรสแล้วต่อมาคู่สมรสเสียชีวิตนะครับ อันนี้เรียกว่าเป็นม่ายส่วนหย่าก็แปลว่าจดทะเบียนสมรสแล้วต่อมาจดทะเบียนหย่านะครับ แล้วก็ลูกนะครับ ถ้าหากว่าการที่เราจะพูดถึงการมีลูกเนี่ยให้หมายถึงลูกอายุต่ำกว่า 18 เท่านั้น ถ้าลูกอายุเกิน 18 ไม่นับเป็นลูก ไม่นับเป็นลูกเรา ไม่นับเป็นลูกใครเลยนะครับ ถือเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งที่สามารถไปลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐได้ด้วยตัวเองแล้วเพราะอายุถึงแล้วนะครับ ฉะนั้น ถ้าหากว่าเราจะตอบคำถามว่าเรามีลูกอายุต่ำกว่า 18 ไหมก็คือขอให้อย่างน้อย 1 คนต่ำกว่า 18เนี่ยที่เป็นลูกเราเนี่ยก็ถือว่ามีแล้ว แต่ถ้าหากว่าลูกอายุเกิน 18 ให้หมายความว่าลูกทุกคนอายุเกิน 18 ไปแล้ว แบบนี้นะครับ แล้วก็ไล่ลงมาก็จะได้คำตอบที่เป็นสีแดง อันนี้คือแผนภาพแบบแรกนะครับ แยกผู้หญิงผู้ชาย ผู้หญิงด้านซ้าย ผู้ชายด้านขวานะครับ ก็ลองไปใช้ แผนผังนี้ดูถ่ายรูปไว้จากคลิปนี้ก็ได้นะครับส่วนผู้ชายเนี่ยจะต่างจากผู้หญิงนิดเดียวนะครับตรงกรณีไม่จดทะเบียนสมรสแล้วมีลูกอายุต่ำกว่า18เนี่ย จริงๆแล้วจะยังไม่ได้เป็นพ่อของลูกนะครับแต่ถ้าหากว่าเข้าข่าย3ข้อนะครับก็คือไปจดทะเบียนรับรองบุตร หรือไปแจ้งเกิดลูกแล้วใส่ชื่อตัวเองเป็นพ่อหรือว่าศาลมีคำสั่งถ้าหากว่าเข้าข่ายก็จะถือว่ามีลูกก็คือมีครอบครัวนั่นเองนะครับก็ใช้ตัดสินแบบนี้นะครับ หรือถ้าใครยังไม่ถนัดที่จะดูแผนผังนี้ก็ยังมีอีกแบบนะครับแบบจดทะเบียนกับไม่จดทะเบียนนะครับจดทะเบียนสมรสดูด้านบนนะครับหมายเลข1ไม่ได้จดทะเบียนสมรสดูด้านล่างที่เป็นหมายเลข2นะครับกรณีไม่จดทะเบียนเนี่ยมีแยกผู้หญิงผู้ชายด้วยก็อันนี้ดูจากด้านซ้ายไปขวานะครับก็จะพาไปหาคำตอบที่เป็นกล่องสีแดงว่าตกลงว่าเรามีหรือไม่มีครอบครัวนั่นเองนะครับก็ขอฝาก2แผนภาพนี้ไว้นะครับขอให้ทุกท่านถ่ายรูปไว้ก็ได้นะครับจากคลิปนี้นะครับแล้วก็เอาไว้ตอบคำถามแล้วเราจะรู้ว่าเรามีหรือไม่มีครอบครัวนะครับ ซึ่งการมีหรือไม่มีครอบครัวเนี่ยวิธีการสมัครการลงทะเบียนเนี่ยมันต่างกันนะครับมาดูกันครับคนที่ไม่มีครอบครัวเนี่ยลงทางเว็บไซต์แล้วก็รอฟังผลเลยนะครับหรือคนไม่มีครอบครัวจะไปลงที่หน่วยลงทะเบียนก็ได้เหมือนกันนะครับก็จบเหมือนกันแล้วก็ รอฟังผลเช่นเดียวกันนะครับส่วนคนมีครอบครัวถ้าลงทางเว็บไซต์เนี่ยจะต้องปริ้นเอกสารนะครับจากเว็บไซต์ไปยื่นที่หน่วยลงทะเบียนอยู่ดีถึงจะได้รอฟังผลนะครับแต่ถ้ามีครอบครัวไปยื่นที่หน่วยลงทะเบียนเลยเนี่ยก็รอฟังผลได้เลยจะเห็นว่าคนมีครอบครัวเนี่ยยังไงยังไงก็ต้องไปจบที่หน่วยลงทะเบียนนั่นเองนะครับฉะนั้นนี่คือความแตกต่างระหว่างมีกับไม่มีครอบครัวซึ่งถ้าหากว่าท่านใดอยากทราบรายละเอียดทั้งหมดนะครับก็จะขอให้ทุกท่านย้อนไปดูคลิปก่อนหน้านี้1คลิปนะครับอธิบายรายละเอียดไว้เยอะมากนะครับแล้วก็ใช้เวลาค่อนข้างเยอะแล้วผมจะใส่ลิงก์อธิบายขั้นตอนการลงทะเบียนไว้ที่ใต้คลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์แรกของคลิปนี้ด้วยนะครับแต่วันนี้เราจะมา ดูกันนะครับเฉพาะเรื่องของการติดตามผลแล้วนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ย ก็ลงทะเบียนไปเยอะแล้วนะครับสัปดาห์แรกผ่านไปเนี่ยข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยก็ประมาณเกือบ10 ล้านคนแล้วนะครับเฉพาะสัปดาห์แรกนะครับการลงทะเบียนทั่วประเทศนะครับ ทีนี้เรามาดูกันครับ การที่เราไปลงทะเบียนแล้วเราต้องรอการฟังผลกี่รอบกันแน่แล้วมันประกาศทางไหนคำตอบนะครับอย่างแรกก่อนนะครับการประกาศผลนะครับไม่ว่าท่านไปลงทะเบียนที่หน่วยลงทะเบียนหรือที่เว็บไซต์ก็ตามนะครับ ฟังผลทางเว็บไซต์อย่างเดียวนะครับย้ำนะครับฟังผลทางเว็บไซต์อย่างเดียวฉะนั้นใครเข้าเว็บไซต์ได้เตรียมเข้าเลยครับแต่ถ้าใครยังไม่สามารถเข้าเว็บไซต์หรือไม่มีอินเทอร์เน็ตอะไรก็ตามก็ต้องหาตัวช่วยแล้วครับเพราะยังไงยังไงก็ตามท่านต้องติดตามผลทางเว็บไซต์อยู่ดีนะครับ ทีนี้แล้วเมื่อไหร่เราถึงจะฟังผลได้บ้างหลายคนเริ่มสับสนว่าตกลงฟังผลวันที่เท่าไหร่มันมีการฟังผล3รอบด้วยกันรอบแรกฟังผลได้ทันทีที่ลงทะเบียนเสร็จไม่ว่าจะลงเว็บไซต์หรือลงที่หน่วยลงทะเบียนคือกลับบ้านมาเนี่ยตรวจสอบผลได้เลยผลนี้คืออะไรก็คือข้อมูลบัตรประชาชนที่ลงทะเบียนไปถูกต้องไหมนะครับอันเนี้ย สามารถตรวจสอบได้เลยเข้าไปในเว็บไซต์นะครับเดี๋ยวจะอธิบายวิธีการเข้าไปตรวจสอบในเว็บไซต์นะครับแต่ทันทีที่ลงทะเบียนแล้วกลับมาถึงบ้านเนี่ยตรวจสอบได้อย่างแรกก่อนเลยเพื่อเป็นการการันตีอย่างน้อยที่สุดข้อมูลเราตามบัตรประชาชนเนี่ยถูกต้องแล้วนะครับ อีกรอบนึงเราเรียกว่าการประกาศผลรอบ2อันนี้ประกาศทุกวันศุกร์ในสัปดาห์ถัดไปหลังจากวันที่เราลงทะเบียนเดี๋ยวจะมีตารางวันเวลาให้ดูนะครับว่าใครลงทะเบียนช่วงสัปดาห์ไหนต้องไปตามผลวันศุกร์ไหนนะครับ อันนี้ทุกวันศุกร์อันนี้เป็นการ ประกาศผลว่าสถานะครอบครัวท่านที่ต่อไปเนี่ยถูกต้องหรือไม่ก็คือในเรื่องของคู่สมรสที่จดทะเบียนมีหรือไม่มีลูกอายุต่ำกว่า18มีหรือไม่มีและมีกี่คนอันเนี้ย ที่เราตอบในแบบฟอร์มหรือในเว็บไซต์ก็ตามถูกหรือไม่ถูกอันนี้ต้องรอประกาศผลรอบ2ทุกวันศุกร์นะครับส่วนการประกาศผลรอบ3เราเรียกว่าเป็นรอบสุดท้ายการประกาศผลใหญ่ว่าเราจะผ่านหรือไม่ผ่านว่าจะได้สวัสดิการแห่งรัฐหรือไม่เนี่ยอันเนี้ยมกรา66นู่นฉะนั้นแล้ว ทำความเข้าใจนะครับการประกาศผลมี3รอบรอบแรกลงทะเบียนเสร็จตรวจสอบได้เลย ก็คือข้อมูลบัตรประชาชนถูกต้องไหมรอบ2ทุกวันศุกร์ในสัปดาห์ถัดไปว่าสถานะครอบครัวถูกต้องไหมรอบที่3ประกาศผลใหญ่มกรา66ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านนะครับเอาละครับทีนี้มาดู นี่คือตารางเวลาที่บอกว่าทุกวันศุกร์ในสัปดาห์ถัดไปมันคือวันที่เท่าไหร่บ้างฉะนั้นก็ดูตามรอบครับใครไปลงทะเบียนวันที่ 5-8 กันยาที่ผ่านมาเนี่ย รอบแรกที่จะประกาศวันศุกร์แรกก็คือศุกร์ที่16กันยาหลังจากนั้นในแต่ละสัปดาห์ก็เป็นวันศุกร์ถัดไปถัดไปถัดไปเรื่อยๆฉะนั้นแล้วก็ขอให้ทุกท่านบันทึกตารางนี้ไว้บางท่านอาจจะยังไม่ได้ไปลงทะเบียนก็ดูว่าในอนาคตเราจะไปลงทะเบียนวันไหนยังลงทะเบียนได้ถึงวันที่19ตุลานะครับยังมีเวลาอยู่นะครับก็จะเป็นวันศุกร์ถัดไปเรื่อยๆอันนี้จะเอาไว้ตรวจสอบสถานะครอบครัวอันนี้แหละครับถ้าหากว่าประกาศแล้ว เราตอบผิด เราต้องกลับไปแก้ไขข้อมูลที่หน่วยลงทะเบียนเดิมที่เราได้ลงทะเบียนไว้แต่ถ้าใครลงทางเว็บไซต์แล้วผิด ก็ต้องกลับไปแก้ที่หน่วยลงทะเบียนนะครับ ลงเว็บไซต์แต่แก้ที่หน่วยลงทะเบียนนะครับแล้วถามว่าไปแก้ที่ไหนแก้ที่หน่วยลงทะเบียนไหนก็ได้แต่ใครลงที่หน่วยลงทะเบียนต้องไปแก้ที่หน่วยลงทะเบียนเดิม นะครับยกเว้นคนลงเว็บไซต์เนี่ยมันไม่มีหน่วยลงทะเบียนเดิมนะครับเพราะลงเว็บไซต์ยังไม่เคยไปไหนเลยก็ไปหาหน่วยลงทะเบียนที่ไหนก็ได้ในการแก้ไขข้อมูลนะครับ เอาละครับนี่คือตารางเวลานะครับบันทึกไว้นะครับรูปภาพนะครับ ทีนี้เรามาดูกัน ไอ้ทั้ง3รอบที่ผมว่ามาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการประกาศผลทันทีนะครับเรื่องข้อมูลบัตรประชาชนถูกต้องไหมหรือจะเป็นการประกาศผลเรื่องสถานะครอบครัวนะครับทุกวันศุกร์สัปดาห์ถัดไปหรือจะเป็นการประกาศผลใหญ่มกราคม66มันใช้เมนูเดียวกันในเว็บไซต์เลยนะครับต้องเข้าเว็บไซต์เท่านั้นเว็บไซต์ก็ชื่อว่า welfare.mof.go.th นะครับแล้วก็บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ .mof.go.th นะครับเดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์แรกของคลิปนี้นะครับ ใครที่ลงเว็บไซต์เนี่ยก็เป็นเว็บไซต์เดียวกันนี่แหละนะครับก็คือมีเมนูอยู่ด้านล่างนะครับลงทะเบียนสีเขียวด้านบนตรวจสอบสถานะก็ด้านล่างสีส้มนะครับก็กดที่สถานะสีตรวจสอบสถานะสีส้มเมื่อกดเข้าไปก็จะให้ใส่เลขประชาชนวันเดือนปีเกิดแล้วก็กดเลือกตรวจสอบข้อมูลเท่านั้นเอง เมื่อกดแล้วมันจะขึ้นอะไรมาบ้าง มันขึ้นอะไรขึ้นมาได้บ้างมีสถานะอยู่ทั้งหมดตอนนี้เบื้องต้นก็คือ7สถานะด้วยกันนะครับไม่ว่าท่านจะลงทางเว็บไซต์หรือหน่วยลงทะเบียนก็ตาม มันจะมี7สถานะซึ่งแต่ละสถานะมีความหมายของเขานะครับสถานะที่1ครับถ้าหากว่าขึ้นว่ายังไม่ลงทะเบียนอันนี้แปลว่าท่านต้องลงทะเบียนใหม่เลยครับมีอะไรผิดพลาดแน่นอนไม่ว่าท่านจะลงเว็บมาหรือลงที่หน่วยลงทะเบียนมาไปลงใหม่เลยครับเพราะว่าไม่มีข้อมูลของท่านในฐานข้อมูลนะครับ ต่อไปสถานะที่2นะครับถ้าหากว่าขึ้นว่ากำลังตรวจสอบข้อมูลตามบัตรประชาชนอันนี้แปลว่าระบบยังตรวจสอบข้อมูลบัตรประชาชนของท่านยังไม่เสร็จ แสดงว่าท่านต้องเข้ามาตรวจสอบเรื่อยๆนะครับว่าสรุปแล้วข้อมูลบัตรประชาชนของเราเนี่ยที่เราลงทะเบียนไปถูกหรือไม่ถูก นะครับอันนี้ก็คือมันเป็นขั้นตอนการตรวจสอบบัตรประชาชน step แรกอันแรกเลยนะครับก็คือตรวจสอบประจำวันเลยนะครับว่าตกลงว่าอย่างแรกก่อนท่านลงทะเบียนเรียบร้อยไหมข้อมูลบัตรประชาชนถูกต้องไหมนะครับฉะนั้นถ้าหากว่าขึ้นเป็นข้อ2เนี่ยก็แปลว่าท่านต้องเข้ามาตรวจอีกรอบนะครับยังสนิทใจไม่ได้ยังเชื่อยังมั่นใจไม่ได้นะครับว่าจะมีปัญหาหรือไม่มีนะครับฉะนั้นต้องเข้ามาตรวจอีกรอบหนึ่งอาจจะรอสักครึ่งวันหรือ1วันหรือ2วันค่อยเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะครับในการตรวจสอบถ้าหากว่าขึ้นเป็นข้อ3ครับข้อมูลตามบัตรประชาชนของท่านถูกต้องถ้าขึ้นแบบนี้เขาจะขึ้นสำหรับคนที่มีครอบครัวครับคนมีครอบครัวถ้าไปลงทางเว็บไซต์แปลว่าต้องปริ้นเอกสารไปยื่นที่หน่วยลงทะเบียนเท่านั้นนะครับฉะนั้นแล้วก็แปลว่าท่านก็ต้องปริ้นเอกสารไปยื่นที่หน่วยลงทะเบียนคือคนมีครอบครัวเนี่ยจริงๆไปจบที่หน่วยลงทะเบียนเลยก็อาจจะจบเลยแต่ถ้าใครจะมาลงที่เว็บไซต์เนี่ยจะลงในครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งให้ปริ้นเอกสารแล้วก็ให้คนในครอบครัวเซ็นนะครับมีรายละเอียดอยู่ในคลิปก่อนหน้านะครับให้คนในครอบครัวเซ็นแล้วก็เอาเอกสารทั้งหมดไปยื่นที่หน่วยลงทะเบียนอันนี้แปลว่าท่านลงในเว็บไซต์คนในครอบครัวมาลงในเว็บไซต์ก็ต้องปริ้นเอกสารไปยื่นเหลืออีกขั้นตอนหนึ่งนั่นเองนะครับ ต่อมาสถานะที่4นะครับถ้าหากว่าขึ้นว่าข้อมูลบัตรประชาชนของท่านไม่ถูกต้องอันนี้มีความหมายเท่ากับท่านลงทะเบียนไม่สำเร็จเท่ากับยังไม่ลงทะเบียนเหมือนข้อ1เลยครับต้องลงทะเบียนใหม่ครับไม่ว่าท่านจะลงเว็บไซต์หรือลงหน่วยลงทะเบียนนะครับแปลว่าท่านต้องลงทะเบียนใหม่นะครับ ต่อไปข้อ5ครับอันนี้ปลอดภัยที่สุดก็คือจะขึ้นว่ากระทรวงการคลังได้รับข้อมูลการลงทะเบียนของท่านครบถ้วนแล้วอันนี้แปลว่าอย่างแรกก่อนนะครับข้อมูลตามบัตรประชาชนของท่านถูกต้องไม่มีปัญหาอะไรตอนนี้ต้องรอทุกวันศุกร์เพื่อตรวจสอบสถานะครอบครัวนะครับตามตารางที่ผมให้ไปว่าทุกวันศุกร์ของสัปดาห์ถัดไปหลังจากที่ท่านไปลงทะเบียนเนี่ยกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า สรุปแล้วเป็นยังไงนะครับ ต่อมาสถานะที่ 6 อันเนี้ยก็คือหลังจากผ่านข้อ 5 มาแล้วนะครับก็คือรอบทุกวันศุกร์หลังจาก วันที่ท่านลงไปลงทะเบียนเนี่ยก็คือเริ่มศุกร์แรก 16 กันยาเป็นต้นไปเนี่ยมันก็จะขึ้นข้อ 6 กับข้อ 7 ขึ้นมาแล้วครับว่าการลงทะเบียนสมบูรณ์ถ้าการลงทะเบียนสมบูรณ์ก็แปลว่านะครับ ข้อมูลของท่านถูกต้องทุกอย่างแล้วเหลืออย่างเดียวไปคัดกรองคุณสมบัติ 8 ข้อซึ่งต้องรอนู่นเลยครับมกราคม66อันนี้ก็แปลว่าอย่างน้อยที่สุดข้อมูลสถานะครอบครัวของท่านถูกต้องแล้วนะครับ ถ้าหากว่าเป็นข้อ 7 ครับการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์อันนี้แปลว่าข้อมูลสถานะครอบครัวไม่ถูกต้องครับท่านต้องกลับไปแก้ไขข้อมูลเกี่ยวกับสถานะครอบครัวนะครับที่หน่วยลงทะเบียนเดิมที่ท่านเคยลงไว้หรือใครลงทางเว็บไซต์ก็ต้องไปหาสักหน่วยลงทะเบียนหนึ่งในการแก้ไขข้อมูลนะครับฉะนั้นนี่คือ 7 สถานะที่จะเกิดขึ้นนะครับฉะนั้นตอนนี้ ทุกท่านที่ไปลงทะเบียนมาแล้วเข้าไปในเว็บไซต์แล้วลองตรวจสอบดูเลยครับท่านเป็นข้อไหนย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าเป็นข้อ 5 คือปลอดภัยที่สุดตอนนี้นะครับ เพราะว่าข้อ 5 แปลว่าข้อมูลบัตรประชาชนของท่านถูกต้องเหลือแค่สถานะครอบครัวที่จะประกาศตั้งแต่ 16 กันยาเป็นต้นไปและเมื่อถึง 16 กันยาเป็นต้นไปท่านเป็นวันศุกร์รอบวันศุกร์ไหนตามตารางที่ขึ้นเมื่อสักครู่นี้นะครับก็เข้ามาดูถ้าเกิดว่าขึ้นการลงทะเบียนสมบูรณ์แปลว่าข้อมูลสถานะครอบครัวท่านถูกต้องเหลืออย่างเดียวก็คือการประกาศ step ที่ 3 ก็คือการประกาศผลรอบใหญ่มกราคม66แต่ถ้าหากว่าการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์แปลว่า สถานะครอบครัวของท่านไม่ถูกต้องต้องกลับไปแก้ไขข้อมูลนั่นเองนะครับนี่คือ 7 สถานะนะครับ ที่จะเกิดขึ้นทั้งหมด เอาละครับ หลายคนก็สงสัยว่าแล้ว7แล้วสถานะทั้งหมดนะครับ8ข้อเนี่ยที่เขาไปตรวจสอบเนี่ยขออภัยนะครับเมื่อสักครู่ผมพูดเป็น 7 ข้อการคัดกรองคุณสมบัตินะครับมี 8 ข้อนะครับคัดกรองอะไรบ้างก็มาดูกันครับนี่คือกรณีที่ เราตรวจสอบสถานะแล้วนะครับขึ้นว่าการลงทะเบียนสมบูรณ์คำว่าสมบูรณ์ก็แปลว่าเราก็ต้องมารอการคัดกรอง 8 ข้อนี้แล้วครับแล้วก็ประกาศผลมกราคม66 8 ข้อนั้นมีอะไรบ้างก็มีอายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปซึ่งแปลว่าท่านต้องเกิดก่อนหรืออย่างน้อยเกิดถึงวันที่ 20 ตุลา47 ถึงจะอายุครบ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป 2 สัญชาติไทย 3 ไม่เป็นบุคคลต้องห้ามรอบนี้ห้ามนักบวชผู้ต้องขังเจ้าหน้าที่รัฐผู้รับบำนาญแต่เจ้าหน้าที่รัฐที่เป็นลูกจ้างรายได้ไม่เกินแสนต่อปีสมัครได้กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสารวัตรกำนันอสอาสาสมัครต่างๆทหารเกณฑ์สมัครได้นะครับ ข้อ 4 ดูเรื่องของรายได้ครับรายได้ไม่เกินแสนนะครับในปี 64 เอาค่าจ้างค่าตอบแทนค่าเช่าดอกเบี้ยกำไรนะครับมารวมกันทั้งปีห้ามเกิน 100,000 รวมทั้งเงินสวัสดิการนะครับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเบี้ยความพิการเงินเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดรวมหมดในปี 64 ห้ามเกิน 100,000 บาทต่อปี เมื่อดูว่ารายได้ของตัวเราผู้สมัครไม่เกิน 100,000 แล้วก็ยังมาดูรายได้เฉลี่ยทั้งครอบครัวด้วยเฉลี่ยทั้งครอบครัวเฉลี่ยใครบ้างก็เอารายได้เราบวกรายได้คู่สมรสเฉพาะที่จดทะเบียนนะครับแล้วก็รายได้ของลูกที่อายุไม่เกิน18เท่านั้นมาบวกกันหารจำนวนคนห้ามเกิน 100,000 ด้วยฉะนั้นคนในครอบครัวดูแค่นี้ครับดูแค่คู่สมรสที่จดทะเบียนแล้วก็ลูกอายุไม่เกิน18จะไม่ดูตัวบ้านว่ามองเข้าไปแล้วเห็นใครนั่งอยู่ในบ้านบ้างไม่ได้ดูแบบนั้นแล้วก็ไม่ได้ดูชื่อในทะเบียนบ้านเลยฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าชื่อใครอยู่ทะเบียนบ้านท่านชื่อท่านอยู่ทะเบียนบ้านใครนะครับ เขาดูแค่คู่สมรสที่จดทะเบียนแล้วก็ลูกอายุไม่เกิน18เท่านั้นนะครับก็เอามาบวกกันหารจำนวนคนห้ามเกิน 100,000 และที่สำคัญทั้งคู่ทั้งสามีและภรรยาเนี่ยสมัครได้ทั้งคู่ครอบครัวหนึ่งสมัครได้มากกว่า1คนนะครับ ต่อไปเงินฝากครับเงินฝากห้ามเกิน 100,000 คือเอาเงินฝากประจำบวกออมทรัพย์บวกสลากธกสบวกสลากออมสินห้ามเกิน 100,000 อันนี้ดูณเวลาใดเวลาหนึ่งในอดีตแต่ไม่บอกว่าเป็นเวลาไหนเอาไปลุ้นเอาเองแล้วเงินฝากก็ยังมีการเฉลี่ยทั้งครอบครัวด้วยก็คือเอาเงินฝากของทุกคนในครอบครัวบวกกันหารจำนวนคนก็ต้องห้ามเกิน 100,000 บาทด้วยนะครับ ต่อไปเงินกู้ครับกู้ซื้อบ้านห้ามเกิน1.5 ล้านกู้ซื้อรถห้ามเกิน1 ล้านกู้ได้แต่ห้ามเกินนะครับต่อไปเรื่องบัตรเครดิตครับต้องไม่มีบัตรเครดิตนะครับถ้าใครมีบัตรเครดิตก็คือตัดออกไปนะครับก็คือตกเลยนะครับ บัตรเครดิตนั้นคือบัตรที่เราไปรูดซื้อของในระหว่างเดือนแล้วจ่ายเงินทีเดียวปลายเดือนอันนั้นเรียกว่าบัตรเครดิตฉะนั้นจะไม่รวมบัตรกดเงินสดไม่รวมบัตร ATM ไม่รวมบัตรเดบิตนับเฉพาะบัตรเครดิตเท่านั้นแล้วก็นับเฉพาะบัตรหลักด้วยไม่รวมบัตรเสริมนะครับ ส่วนข้อสุดท้ายเรื่องที่ดินนะครับที่ดินเนี่ยถ้าใครไม่มีครอบครัวเนี่ยเอาที่ดินทุกผืนนะครับ ทุกแปลงรวมกันกรณีไม่มีครอบครัวห้ามเกิน1ไร่นะครับแต่ถ้าหากว่าท่านมีชื่อเป็นทะเบียนเกษตรกรท่านจะมีได้สูงสุดทุกแปลงรวมกันห้ามเกิน10ไร่นะครับแต่ถ้าหากว่าท่านมีครอบครัววิธีคิดจะเอาที่ดินทุกผืนทุกแปลงของทุกคนในครอบครัวก็คือตัวท่านบวกคู่สมรสที่จดทะเบียนบวกลูกอายุไม่เกิน18ห้ามเกิน2ไร่แต่ถ้าหากว่าสมาชิกในครอบครัวคนใดคนหนึ่งไปขึ้นทะเบียนเกษตรกรท่านจะกลายเป็นครอบครัวเกษตรกรทันทีจะมีได้ที่ดินทุกผืนทุกแปลงรวมกันของทุกคนในครอบครัวห้ามเกิน20ไร่นะครับถ้าหากว่ามีบ้านเฉพาะตัวบ้านห้ามเกิน25ตารางวาคอนโดห้ามเกิน35ตารางเมตรนะครับนี่คือหลักเกณฑ์ทั้งหมด8ข้อก็แปลว่าใครที่ได้สถานะนะครับการลงทะเบียนสมบูรณ์แล้วนะครับ ท่านก็ต้องรอนะครับว่าจะผ่าน8ข้อนี้ไหมแล้วก็จะประกาศตอนมกราคม66นั่นเองนะครับ ทีนี้หลายคนก็สงสัยว่าแล้ว โครงการรัฐบาลจะรู้ได้ยังไงโดยเฉพาะรายได้นะครับว่า เรารายได้ที่เรากรอกข้อมูลไปไม่เกินแสนจริงหรือที่เรากรอกไปในแบบฟอร์มหรือในเว็บไซต์ว่าเราได้เท่านู้นเท่านี้เท่านั้นนะครับ ทีนี้ก็จะมาไขข้อข้องใจว่า ในโครงการนี้หน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างน้อยที่สุดก็คือ22หน่วยงานที่ กระทรวงการคลังเนี่ยจะส่งข้อมูลของท่านไปตรวจสอบนะครับก็จะเอามาให้ดูว่านี่คือรายชื่อหน่วยงานนะครับที่เกี่ยวข้องที่จะไปตรวจสอบข้อมูลของท่าน มีอะไรบ้างนะครับก็มี22หน่วยงานเป็นอย่างน้อยซึ่งที่เหลือมากกว่านี้ก็จะเป็นธนาคารต่างๆด้วยนะครับแต่ว่าอันนี้นะครับคือสิ่งที่ เปิดเผยออกมาได้นะครับว่าเขาเอาข้อมูลเราไปให้หน่วยงานไหนดูบ้างนะครับและตัวสีแดงนะครับก็คือ มีส่วนว่าหน่วยงานนั้นๆจะตรวจสอบอะไรเราได้บ้างซึ่งนี้เป็นความรู้ทั่วไปนะครับเป็นเรื่องทั่วไปที่รับรู้ได้เช่นกรมสรรพากรก็น่าจะมีข้อมูลรายได้ของเราเพราะว่าเราไปยื่นภาษีนะครับกรมการปกครองก็น่าจะมีข้อมูลครอบครัวเรากรมที่ดิน ก็น่าจะมีข้อมูลที่ดินเรานะครับสำนักงานประกันสังคมก็จะรู้รายได้เราเพราะว่าเวลาหักเงินประกันสังคมเนี่ยอย่างม.33 เขาก็ต้องมีฐานเงินเดือนของเราใช่ไหมครับ สำนักงานปฏิรูปที่ดินหรือสปก.ก็ต้องมีข้อมูลที่ดินของเรานะครับการยางแห่งประเทศไทยนะครับคณะกรรมการอ้อยน้ำตาลทรายก็จะมีทะเบียนเกษตรกรนะครับ สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรข้อ9นะครับผมไม่ได้ใส่ไว้ก็เกี่ยวกับเกษตรกรเช่นเดียวกันนะครับอันนี้แค่ยกตัวอย่างนะครับกรมหม่อนไหมก็ทะเบียนเกษตรกร22นะครับข้อ22ก็คือธนาคารแห่งประเทศไทยก็จะรู้ข้อมูลเงินฝากเราอันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้น ฉะนั้นแล้วถ้าถามว่า รัฐบาลหรือโครงการรู้ได้ยังไงว่า ข้อมูลที่เรากรอกไปนั้นเป็นจริงก็คือเขาก็ไปตรวจสอบอย่างน้อยที่สุดก็คือ22หน่วยงานนี้นะครับ ฉะนั้นเราก็จะได้รับทราบแล้วว่านี่คือ เขาจะส่งข้อมูลเราไปให้หน่วยงานไหนดูบ้างนะครับอย่างน้อยที่สุด22หน่วยงานนี้นะครับ แล้วถ้าถามว่าแล้วถ้าหากว่าข้อมูลเราไม่ได้อยู่ที่หน่วยงานไหนเลย แล้ว เราจะต้องรับผิดชอบอะไรหรือไม่คำตอบก็คือว่ามันอยู่ในการรับรองความถูกต้องอยู่แล้วในส่วนของแบบฟอร์มลงทะเบียนหรือแม้กระทั่งในเว็บไซต์มันจะมีข้อความที่ท่านได้รับรองไปเรียบร้อยแล้วครับก็คือการที่ท่านเซ็นรับรองว่าท่านรับรองว่าท่านเป็นคนที่มีคุณสมบัติถ้าหากว่าท่านให้ข้อมูลเท็จนะครับก็จะยอมให้ตัดสิทธิ์ระงับสิทธิ์แล้วก็คืนเงินทั้งหมดนะครับที่ท่านได้รับจากสวัสดิการแห่งรัฐนี้และหากพบว่ามีการปลอมแปลงลายมือชื่อคนในครอบครัวเพราะว่าคนในครอบครัวต้องมาเซ็นด้วยเนี่ยก็ยินยอมให้ดำเนินคดีตามกฎหมายซึ่งท่านก็ได้เซ็นเรียบร้อยแล้วในการลงทะเบียนนะครับฉะนั้นแล้วอย่างน้อยถ้าเกิด หน่วยงานต่างๆไม่มีข้อมูลของท่านตรวจสอบไม่ได้จริงๆอย่างน้อยท่านก็รับรองของท่านเองนะครับเรียบร้อยแล้วนั่นเองในแบบฟอร์มก็แปลว่าก็มีข้อผูกพันตามกฎหมายนั่นเองฉะนั้นนี่คือการไขข้อข้องใจว่าหน่วยงานรู้ข้อมูลท่านได้อย่างไรนะครับ เอาละครับขอทิ้งท้ายนะครับว่า ใครที่ยังไม่ได้ไปลงทะเบียนนะครับการสมัครสวัสดิการแห่งรัฐรอบนี้นะครับใครลงได้บ้างก็คือทั้งคนเก่าคนใหม่คนเก่าที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้วก็ต้องลงด้วยคนใหม่ก็ต้องลงด้วยทุกคนอายุเกิน18ปีขึ้นไปก็คือเกิดตั้งแต่20ตุลา47หรือก่อนหน้านั้นลงทะเบียนได้หมดในหนึ่งครอบครัวลงได้ทั้งสามีและภรรยาย้ำว่าลงได้ทั้งสามีและภรรยาไม่ใช่การส่งตัวแทนแค่คนเดียวนะครับอันนั้นเป็นความเข้าใจที่ผิดนะครับฉะนั้นลงได้ทั้งคู่ทั้งสามีและภรรยาเวลาไปยื่นเอกสารที่หน่วยลงทะเบียนสมมุติจะไปที่หน่วยลงทะเบียนเนี่ยก็ กรอกแบบฟอร์ม2ชุดนะครับแล้วก็สลับกันเซ็นระหว่างผู้สมัครกับ คู่สมรสนะครับ ส่วนคนที่ใช้สิทธิ์คนละครึ่งอยู่ก็สมัครได้นะครับไม่ได้เป็นการตัดสิทธิ์เลยไม่ได้มีการปิดกั้นสิทธิ์ครับคนที่ใช้โครงการคนละครึ่งสมัครสวัสดิการแห่งรัฐได้นะครับแล้วก็คนที่มีประกันสังคมลงทะเบียนได้ครับไม่ว่าจะอยู่ในม33 3940ประกันสังคมลงได้หมดนะครับกอชใครอยู่ในกอชก็ลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐได้นะครับฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าท่านจะอยู่ในโครงการอะไรมาแล้วจะมาปิดกั้นสิทธิ์ไม่มีอายุ18ปีบริบูรณ์ขึ้นไปลงทะเบียนได้หมดนะครับ หรือแม้กระทั่งท่านจะเคยรับเงินจากโครงการอื่นใดมาก่อนก็ลงทะเบียนได้หมดเช่นเดียวกัน ต่อให้ท่านเคยรับเงินเยียวยาเราชนะเราไม่ทิ้งกันม33เรารักกันชิมช็อปใช้ทัวร์เที่ยวไทยยิ่งใช้ยิ่งได้ช็อปดีมีคืนอะไรก็ตามครับก็ไม่ได้เป็นการจำกัดสิทธิ์ของเราเลยนะครับฉะนั้นลงได้ทุกคนนะครับและนี่คือข้อมูลข่าวสารที่นำมาฝากทั้งหมดในวันนี้นะครับหลังจากนี้ไปถ้ามีข่าวสารมาตรการใดๆเพิ่มเติมก็จะรีบนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ